我が名は酒井仁。
ข้าคือจินสักคาอิ
この島を荒らす夷狄に天誅を与える者。
และข้าจะสั่งหาพวกเจ้ามาทั่วทั้งเกาะแล้ว
己の血で畑を潤せ。
เรื่องของ พวกเจ้าจะอาบ
黙れテムゲ。
ระวังหน่อยเทมเก้ตายแล้วจะได้รับรางวัลจากโคตนไม่ได้นะ
俺が得るのは録音戦だ。綺麗事、
ก็แค่
調子に乗るなよ。
โชคช่วยนั่นแหละ ไม่มีครั้งที่สองหรอก โอ้ยโอ้โหโอเคโอเคเชื่อเชื่อขอบคุณขอบคุณ
大勢を切り刻んだと誇っておったな。
เจ้าเก่งฆ่าผู้คนมาหลายดินแดนเต็มเก้แต่ที่นี่คือ
それもここまでだ。
ที่ตายของเจ้า นักรบปีศาจ แตกหนึ่งแตกสองแตกสามอุ้ยไรเดอร์สแลช นักรบปีศาจ มันต้องเชือดไก่ให้ลิงดู ตัดหัวแม่ง